อันนี้ทาง ทางโรงเรียนบ้านหนองแวงจะจัดกิจกรรมงานใส่บาตร ตักบาตรนะครับตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวัน แม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหานะครับผม ก็มีทั้งครูอาจารย์และ พ่อแม่ผู้ปกครอง มาร่วมกัน ทำบุญตักบาตรในครั้งนี้นะครับผม ก็เด็กนักเรียนก็เยอะครับ สองสามร้อยคน คนก็รอ รอมาใส่บาตรกันนะครับ ผมก็นำพระอาจารย์มาจากวัด พาพระอาจารย์มาจากวัด สามรูปนะครับ แล้วก็ที่วัดบ้านหนองแวงเขาก็มี อยู่ประมาณห้ารูป งานนี้ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมดีๆครับกิจกรรมดีๆสำหรับ นักเรียนและ ผู้ปกครองนะครับ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ก็เตรียม ครูและนักเรียนก็เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมใส่บาตร ขอให้ ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้เด็กหญิง เด็กหญิงหลอดเตรียมอะไรมาใส่บาตรครับ ฮะ
กินหมดเลย
กินหมดแล้วนะครับที่จะ บาตรหมดแล้วโอ้โห อืม ก็พระน่าจะประมาณเก้ารูปหรือแปดรูปนะครับผม อืม
ในใบคือสี่
สี่ที่ไหนก็วัดเราสามรูปแล้ว
เออลงแล้วลงแล้ว
ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณสำหรับทางโรงเรียนขอบคุณสำหรับผู้ปกครอง และนักเรียนนะครับกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ก็ส่งเสริม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ความ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะมันเป็นกิจกรรมดีๆนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่ได้รับชมในครั้งนี้นะครับผม ตักบาตรวันแม่ครับผม